สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย Good Morning ครับสิ UE, ้นเจียยู่อีสิ้นนี่หัวไฉใช่ไหมเน็กแดงนะครับแดงนะครับ Happy Chinese New Year ปีเสือนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับตัดสินใจนะว่าปีนี้คุณจะเป็นเสือนะครับที่อยู่ในปา่าที่หิวที่ล่าสัตว์เป็นที่มีกำลังหรือคุณจะเป็นเสืออยู่ในกรงนะครับ เชื่องนะครับนอนทั้งวันทั้งคืนนะครับก็ตัดสินใจเลยนะครับว่าจะเป็นเสือตัวไหนนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังครับเรื่องตลกเมืนะ่อวานผมก็ได้ไปเล่นกับลูกนะครับของเพื่อนนะครับน้องคนนี้ก็น่ารักมากเก่งฉลาดนะครับ เขไม่น่าเชื่อผมอายุห้าสิบหกแล้วนะมานั่งคุยกับเด็ก,กอายุแปดขวบได้แล้วก็ประทับใจในสิ่งที่เด็กคนนี้เขาถามหรือพูดกับเราขึ้นมาน้องเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากอเมริกาเพราะเป็นเด็กที่ไปเติบโตที่อเมริกานะเขาบอกลุงทอมครับลุงทองครับทำไมเมืองไทยเนี่ย จะกลับเข้ามาเนี่ยมันลำบากมันยากจังเลยผมกับพ่อแม่ต้องเสียเงินเยอะคุณพ่อคุณแม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วเราก็ต้องไปกักตัวกันที่ภูเก็ตโดยที่งสร็จแล้วก็ดีนะครับหนูก็ได้ลงไปเล่นน้ำทะเลทุกวันเลยนะครับแต่ พอหนูกลับไปที่อเมริกาอาทิตย์หน้าเนี่ยครับลุงทอมเขาไม่เห็นมีกฎมีอะไรเลยเขาให้หนูเดินกลับเข้าไปเลยทำไมเมืองไทยครับลุงทอมก็ไม่ทำตามอเมริกาไปเลยหรอครับนี่เป็นคำจากเด็กคนนี้เลยนะลุงทอมครับก็เมื่ออเมริกาเขามีหมอดีอ่ะ เขาเป็นประเทศที่ very, very successful t เทคโนโลยีดีเด็กแปดขวบพูดอย่างนี้นะทำไมเมืองไทยก็ไม่คิดง่ายๆก็ตามประเทศที่เขาเจริญแล้วหรอครับฟังสิ่งที่เด็กคนนี้พูดนะครับหมอหัวขาวทุกคนในกระทรวงสาธารณสุขที่ตั้งขดบ้าบ้าบาบ,าบา ที่ทําให้ธุรกิจท่องเที่ยวเราที่ทําให้แม่ค้าขายพวงมาลัยเราที่ทําให้ร้านอาหารชายทะเลเราชิบหายกันหมดฟังเด็กคนนี้ครับไอ้พวกหมอหัวขาวเด็กคนผู้ถูกก็เมื่ออเมริกาประเทศที่มหาอำนาจประเทศที่มีนักวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลกมีมหาวิทยาลัยโรงแพทดีที่สุดในโลกยุโรปอังกฤษฝรัร่งเศส ประเทศที่เขาเจริญแล้วอะ่ะเขาทำอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดมากก็ทำตามเขาสิเออเด็กมาพูดถูกนะตอนนี้ผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยคนก็สอนผมว่าคุณทอมอยากเจริญใช่ไหมคุณทอมก็ควรจะหาเมนทอร์ควรหาเมนทอร์หาคนที่เก่งกว่า แล้วก็เรียนแบบเขาผมก็โชคดีผมได้ผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อชุนชานชัยจารุวัฒน์เราก็จำได้เลยนะผมมองผมฟังผมเรียนรู้จากคนนี้เออแต่พวกหมอหัวข่าวในกระทรวงเนี่ยมันไม่เห็นเลยว่าอเมริกาเองโลกเราเนี่ยหลายประเทศแล้วเนี่ยนะเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราต้องอยู่กับโควิดได้ เราต้องเรียนรู้อยู่โควิดได้หรือตอนที่ออมมิครอนออกมาเนี่ยนะกลัวกันชิบหายไอ้หมอพวกเนี้ยเตือนกันชิบหายหมอพวกเนี้ยแล้วเป็นไงเป็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยพูดไ้มาว่าออมมิครอนไม่อันตรายติดง่ายตายยากอเมริกาพูดกันไม่รู้ยังไงแต่เราก็ยังดังไปปิดประเทศอีกนะที่วันต้องพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้นะครับกดเทสเซนโกทีท่นักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยก็ออกไปอีกแล้ว แต่ขอพูดเลยนะครับออกบม่ได้ความทุเรศมากแม่งอย่างนี้อย่าออกเลยดีกว่านักท่องเที่ยวเห็นนะก็ไม่ใคยอยากมาหรอกกดเทสสแโกวันนี้คืออะไรคุณมาปุ๊บคุณต้องเสียค่าโรงแรมคืนหนึ่งเพื่อจะเทสออเมครอนหรือเดลต้าหรือบูหันหรือโควิดแต่ที่ตลกองน้ำมากคืออะไระครับ5วันหลังจากคุณตรวจแล้วผ่านแล้วคุณต้องกลับมาที่โรงแรมเดิมหรือกลับมาที่โรงแรมแล้วเทสกันในทีหนึ่ง ก็แปลว่าอะไรนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขามาเที่ยวแต่วันที่ห้าเนี่ยเขาต้องกลับไปในคุกใหม่เพื่ออะไรเพื่ออะไรโดยที่ตอนนี้คนไทยเนี่ยผมชมคนไทยนะไปไหนเขาจะมีเอทีแคสเทสให้เขาจะมีอย่างงู้นทำให้บางทีรัฐบาลไม่ต้องเข้ามาเสือกมากหรอกนะคนไทยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนเลยก็ได้พวกหมอหัวขาวเราก็ดูแลกันเองได้เพราะเราต้องดูแลตัวเราเองกันมาตลอด เด็กอายุแปดขวบแม่งยังถามคำถามนี้เลยไอ้หมอพวกเนี้ยไอ้หมอหัวขาวทีว่ตั้งกฎบ้าๆบอๆพวกเนี้ยที่เอาไปป้อนให้นายกแล้วมาทําร้ายในการที่ไม่ให้เศรษฐกิจเราเดินหน้าสักทีเนี่ยนะนะพวกคุณเนี่ยนะไม่คิดอะไรเลยเพราะพวกคุณได้รับเงินเดือนอยู่ดีคุณไม่เคยเข้าใจความลําบากคุณเข้าใจอย่างเดียวว่ามีคนรอบข้างมีรถประจําตําแหน่งออกกฎอะไรเนี่ยฟังเด็ก แปดขวบคนนี้สิครับประเทศไหนเขาทำดีประเทศไหนเขาเจริญนะก็ทำตามเขาแค่นั้นเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยไอ้ทอมมี่ห้าแม่งอ้ยฝรั่งอีกแล้วอเมริกาคนตายเป็นแสนเป็นล้านมึงเนี่ยนะชอบด่าแต่คนไทยผมไม่ได่ดาคนไทยครับผมชมคนไทยผมด่ามอหัวขาวครับเนี่ยคุณแช,ชร์นพูดดีนะ เราไม่ต้องไปนั่งสร้างยางใหม่แล้วครับภาชาอังกฤษเขามี you don't have to reinvent the wheel ทีเพราะไอ้หมอหัวขาวไม่กี่คนในกระทรวงเนี่ยนะทำให้เรากลัวแล้วดูสิมีหมอหัวขาวอีกคนหนึ่งออกมาประกาศว่าจะอะไรนะใช้ให้ใช้เมอร์เดร์นานะโดสสามให้ครึ่งครึ่งโดสพอแม่งอเมริกาเข้าไปสี่เข็มห้าเข็มกันละเขาบอกให้ฉีกันนะ ตอนนี้จะเอาซีโนแวคมาฉีดให้เด็กอายุสามขวบไแล้วไฟเซอร์เขาก็แกรันตีจากองค์กรโลกจากทุกประเทศว่าเหมาะสมสำหรับเด็กแต่แม่กออกมาแถลงข่าวกันว่าจะฉีดซีโนแวคให้เด็กอายุสามขวบพวกมึงเพี้ยนนะ่ะเด็กอายุสามขวบไปฉีดหาพ่อมึงน่นะเขาไม่ตตดหรอกนั่นที่ผมไม่เห็นด้วยเลยนะเหนื่อยกับหมอหัวข่าวพวูดจริงๆ นะเอาไอ้หลานผมเด็กอายุแปดขวบมาให้ความแนะนํากับท่านนายกยังจะดีกว่าเลยเพราะหลานผมเขาใช้เทคโนโลยีเป็นเขาเล่นมือถือเขามี iPad เขาเช็ค Google เขาอยู่ในโซเชียลมีเดียโดยที่ไอ้พวกหมอหัวขาวพวกนี้ไม่อยู่ในกาลาลาแลนด์นะงั้นฝากไว้อย่างนึงน,นะครับเด็กอายุแปดขวบพูดถูกครับประเทศอื่นเขาทำไรเนี่ยดูเขาดีๆ ม่ขอเขาเราต้องทําตามเขาทุกอย่างนะแต่ก็ไม่ไหนเขาเราจะโง่แล้วก็ปล่อยให้คนแม่งตายกันเป็นแถวอะไม่ใช่เพราะโควิดนะแต่เพราะไม่มีแดกไม่มีกินขอบคุณมากครับ